นิทานบ้านทุ่งวันนี้ เสนอนิทานสั้น เรื่อง ปลาน้อยอยากบินขึ้นฟ้าไปดูสายรุ้ง
กลางสระน้ำสีฟ้าใส ราวกับกระจก ในหมู่บ้านเล็กๆ กลางหุบเขา มีปลาน้อยตัวหนึ่งชื่อว่า ปุ๊บปั๊บ เจ้าปลาตัวนี้ขึ้นชื่อเรื่องจินตนาการล้ำโลก แถมยังเป็นปลาที่อยากรู้อยากเห็นที่สุดในสระ ไม่ว่าจะเป็นเสียงลม เสียงนก เสียงปูเดินบนหิน หรือแม้แต่เสียงใบไม้ตก ปุ๊บปั๊บก็ต้องว่ายเข้าไปดูทุกที จนเพื่อนปลาตัวอื่นๆบอกว่า เจ้าปุ๊บปั๊บนี่นะ ถ้าเกิดเป็นมนุษย์คงเป็นนักสืบหรือนักข่าวแน่ๆ แต่เจ้าตัวก็แค่หัวเราะ ครีบปัดน้ำไปมาเหมือนกำลังบอกว่า ก็อยากรู้ว่าจะทำไมล่ะ วันหนึ่ง หลังฝนพรำเบาๆ ฟ้ายังสดชื่น และละอองน้ำสะท้อนแสงแดดจนเกิดเป็นสายรุ้งเจ็ดสีพาดไปทั้งท้องฟ้า ปุ๊บปั๊บมองขึ้นไปตาโตเป็นประกาย เขาไม่เคยเห็นอะไรสวยขนาดนี้มาก่อนในชีวิต โอ้โห นั่นมันอะไรนะ ทำไมสีสวยจังเลยอะ ปุ๊บปั๊บร้องลั่น จนเพื่อนปลาตัวอื่นๆสะดุ้งกันทั้งสระ เจ้าปลากัดใหญ่ว่าแก่งว่ายเข้ามาบอกว่านั่นเขาเรียกว่าสายรุ้งนะปุ๊บปั๊บ เกิดหลังฝนตก แสงแดดกระทบละอองน้ำทำให้เกิดแสงเจ็ดสี โอ้ย มันเป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดาน่า แต่ปุ๊บปั๊บไม่ยอมแค่นั้น เขามองตามสายรุ้งด้วยความหลงไหล แล้วทำยังไงถึงจะไปดูใกล้ๆได้ล่ะพี่แก่ง พี่แก่งสำลักน้ำทันทีฮะเจ้าจะไปดูใกล้ๆ เออ คือ คือ ปลาน่ะมันบินไม่ได้หรอกนะปุ๊บปั๊บ แต่คำพูดนั้นยิ่งจุดไฟให้ปุ๊บปั๊บอยากทำตามมากขึ้นไปอีก เขาพึมพำกับตัวเองว่า ใครบอกว่าทำไม่ได้ล่ะ ถ้าอยากจริงๆมันต้องมีวิธีสิ ในคืนเดียวกัน ปุ๊บปั๊บนอนไม่หลับเลย เขากลิ้งไปกลิ้งมาในน้ำ คิดหาวิธีขึ้นไปบนท้องฟ้า ตั้งแต่ทำบอลลูนใต้น้ำ ทำปีกรุ้ง ทำจรวดสาหร่าย ยันคิดจะให้เต่าน้อยโยนตัวเองขึ้นฟ้า แต่พอคิดภาพตัวเองถูกโยนแล้วตกแปะลงน้ำก็น่ากลัวเกินไป เขาจึงขีดฆ่าความคิดนั้นทิ้งทันที รุ่งเช้า ปุ๊บปั๊บตัดสินใจออกเดินทางตามหาใครสักคนที่น่าจะช่วยให้เขาบินขึ้นฟ้าได้ เขาว่ายไปจนถึงขอบสระที่ปกติไม่ค่อยมีใครไป เพื่อนๆพากันร้องห้ามว่า อย่าไปไกลนะปุ๊บปั๊บ เดี๋ยวจะเจอปูเจ้าถิ่นนะ แต่เขาก็ไม่สนใจ เพราะใจเขามุ่งมั่นสุดๆ แล้วเจ้าปูเปี้ยว ปูเจ้าถิ่นตัวใหญ่ก็มาจริงๆ ปูเปี้ยวชูอาวุธคือกามคู่โต แล้วพูดด้วยเสียงเข้มว่า ใครมารบกวนเขตของข้า ทว่าพอเห็นว่าเป็นปุ๊บปั๊บก็ถอนหายใจยาว เอ เจ้าอีกแล้ว จะมาทำอะไรอีกละคราวนี้ ปุ๊บปั๊บเล่าเรื่องความฝันอยากขึ้นไปดูสายรุ้ง ปูเปี้ยวฟังแล้วถึงกับหลุดหัวเราะ <laughs> ปลาจะบิน โอ้ย ฉันนี่ขำจนกรามสั่น แต่ถ้าเจ้าตั้งใจจริง ฉันมีไอเดียหนึ่งนะ ปุ๊บปั๊บตาเป็นประกายทันที จริงเหรอ ปูเปี้ยวยักไหล่ ก็ไม่รู้ว่าจะ work นะ แต่ลองไปถามกบจัมโบ้ดูสิล่ะยายนั่นกระโดดสูงที่สุดในบึงนี้แล้วล่ะ ถ้าใครจะส่งเจ้าขึ้นฟ้าได้ ก็ต้องเป็นเธอ ปุ๊บปั๊บไม่รอช้า รีบว่ายไปหากบจัมโบ้ทันที เมื่อไปถึงเขาเห็นกบตัวเขียวอวบกำลังกระโดดโชว์ลีลาเหมือนกำลังซ้อมโอลิมปิก กบจัมโบ้หันมาทัก อ้าวปุ๊บปั๊บมาหาฉันทำไมจ๊ะ เมื่อได้ฟังคำขอ กบจัมโบ้ถึงกับตาโต ฮะ ให้ฉันกระโดดแล้วโยนเจ้าขึ้นฟ้า เออ มันก็ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะ แต่เจ้าอาจจะรู้สึกเหมือนเป็นลูกบอลนะ ไม่เป็นไร ขอแค่ได้ไปใกล้สายรุ้งก็พอ ปุ๊บปั๊บยิ้มกว้าง กบจัมโบ้จึงเริ่มวอร์มร่างกายเหมือนนักกีฬาที่กำลังเตรียมแข่ง เธอโยกขา ยืดแอนแม้จะไม่ค่อยมีแขนก็ตาม สูดลมหายใจลึกๆ โอเค พร้อมนะปุ๊บปั๊บ เกาะไว้แน่นๆแล้วนะ ปุ๊บปั๊บเกาะหลังของกบจัมโบ้เต็มที่ แล้วกบก็ออกวิ่ง วิ่ง และวิ่ง ก่อนจะกระโดดพุ่งขึ้นฟ้าอย่างแรง บุ้ม ตัวกบทะยานสูงจนลมพัดใบไม้ปลิวตาม และปุ๊บปั๊บก็ลอยออกจากหลังเหมือนจรวดจิ๋ว ว้าว ปุ๊บปั๊บร้องทั้งกลัวทั้งตื่นเต้น ตัวเขาพุ่งขึ้นสูงจนเห็นวิวทั้งบึงเล็กๆ ป่าไม้และเส้นโค้งของสายรุ้งที่วาดอยู่บนท้องฟ้า ปุ๊บปั๊บหัวเราะลั่น โอ้โห ใกล้ขึ้นเรื่อยๆแล้ว สวยมากเลย แม้จะไม่ถึงสายรุ้งจริงๆ แต่เขาก็ได้เห็นมันชัดที่สุด เท่าที่ปลาในสระจะเคยเห็น ลมปะทะตัวเขาจนรู้สึกเหมือนมีปีก ครีบสั่นคล้ายๆกับกำลังบินจริงๆ สุดท้ายแรงลอยตัวก็หมด ปุ๊บปั๊บค่อยๆตกกลับลงมา สาดน้ำกระจายเป็นวง กบจัมโบ้รีบว่ายเข้ามารับอย่างห่วงใย เป็นยังไงบ้าง ไม่เป็นไรใช่ไหม ปุ๊บปั๊บโผล่หัวขึ้นมายิ้มกว้าง เป็นอะไรล่ะ สนุกสุดๆ ฉันรู้สึกเหมือนได้บินเลย เพื่อนปลา เพื่อนปู เพื่อนกบ รวมทั้งสัตว์ตัวอื่นๆ พากันว่ายและกระโดดมารุมล้อม ฟังปุ๊บปั๊บเล่าอย่างกระตือรือร้อนว่าเขาเห็นอะไรบ้าง สายรุ้งใกล้แค่ไหน สีสวยยังไง ลมบนฟ้าเป็นแบบไหน ทุกตัวฟังอย่างตื่นเต้น ราวกับได้บินไปด้วยกัน หลังจากวันนั้น ปุ๊บปั๊บกลายเป็นปลานักบินประจำสระทุกครั้งที่มีสายรุ้ง ปุ๊บปั๊บและกบจัมโบ้จะจัดโชว์กระโดดขึ้นฟ้าให้เพื่อนๆดูกัน ซึ่งแน่นอนว่าทุกครั้งปุ๊บปั๊บจะลงน้ำด้วยเสียงดังปั๊ม และตามด้วยเสียงหัวเราะก้องทั้งสระ และปุ๊บปั๊บก็ได้เรียนรู้ว่า บางครั้งการได้พยายามทำสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ ก็ทำให้เราได้ประสบการณ์ที่งดงามที่สุด แม้จะไม่ได้สัมผัสสายรุ้งจริง ๆ แต่เขาได้สัมผัสความสุข ความกล้า และมิตรภาพที่ทำให้หัวใจพองโตยิ่งกว่าสีทั้งเจ็ดบนฟ้าซะอีก และตั้งแต่นั้นมาไม่ว่าใครจะพูดว่า ปลาบินไม่ได้หรอก ปุ๊บปั๊บจะยิ้มแล้วตอบว่า แต่ปลาน้อยอย่างฉันเคยบินมาแล้วนะ